สั่นเนาะ
ใหญ่อยู่ค่ะ แต่ว่ามันสิมีมันก็ถือว่าใหญ่
มันมันสิสุกบ่ล่ะนี่
สุกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อ่ะทอนสิบบาทลูกทอนสิบบาท
ถุงถุงบ่มี
ได้ได้ ถุงอยู่ที่ไหนล่ะ ไปข้างหน้าใครมาเดินขบวนไปไปหน้า เพราะว่าเราจะเดินขบวนเข้ามา ได้ก็ยังไม่ได้
การไปว่าจากโยมอยากทำบุญ ตามจารีตประเพณีของเฮาของชาวพุทธ ก็พากันทำบุญได้
บ้านไหนล่ะมาขายมันเพิ่มแน่หามาให้เบิ่งค่ะเจ้าภาพค่ะ ขอเบิ่งเจ้าภาพนะคะ น้ำน้ำ เอาน้ำ
มันหยังล่ะเนี่ย
มันเพิ่มจ้า
อืม
เพชรในมานะบัว ค่ะ ตา
อีหยังนี่ค่ะ
อ่าแก้วปลาร้าค่ะ
ได้ ไปเล่นก็ไปเล่น เนี่ยจะขายของนะจะขายของ ครับ อันนี้ปลาร้าสับค่ะ
ขายจังใดค่ะ
ที่บาทค่ะ
นี่สิแซ่บกลัวนุ่ม มันนุ่ม ตั้งใจไม่ได้
เอาใส่ เอาใส่ผ้าโตกเด้อ
อีหยังล่ะเนี่ย
ปลาแปะปลาสิ จะมาถามแม่เพื่อนเพื่อนขวมาจะใส่เพื่อนมาตั้งไหน
มาเจอฟังกันเรื่องสีเกตข้างอุบลคุณค่ะ
ปลาร้าตวงบ่เนี่ย ถุงเท่าใดคะ
ด้วยกระสอบไม่ใช่แปลงหรอกในอย่างกระสอบเนี่ย
น้ำมัน น้ำมันบ่ น้ำตำมันบ่ ปลาแดกตวงบ่หรือปลาแดกหยัง น่ะ
บ่ฮู้คือกันเด้อเจ้าของเพิ่นอยู่ไสหมู่บ่มา สิมาอำลูกนี่แม่เฮา งามปลาแดก งามงามปลาแดก ถุงละห้าสิบ
ปลาแดก
นักเรียนหันหน้าไปหาคุณพิมพ์ชนก
ถุงเดียวกับพ่อละมั้งแม่นบ่ ฮะ
หัวแล้ว
ปลาข่อยเออปลาปลาปลาข่อยสี่ถุง นี่ล่ะปลา ปลาโขปลาแห้งกับปลาแดกของข่อยแม่นบ่เออเดือด เออนั่นน่ะของเจ้าน่ะ เออเออ ขอบคุณค่ะ
จักบาทละกระปุกนะ
กระปุกร้อยเก้า
ร้อยเก้า
เอาร้อยเก้า เอามา เฮ็ดของหวานได้อยู่บ่
ฮะ
เฮ็ดของหวานได้
เฮ็ดหวานแซ่บกว่ามันแซง ได้กินแล้ว เอากุ้งเสียง ใหญ่ๆหกสิบบาท
มันสิบาทมันถือว่าคู่กัน
โอ้อัน ขายไผ่ ขายไผ่ ใจไปแล้วแม่
เออนี่
กระมกกระทิง ยี่สิบ
ขายจังอัน สิบสี่ อันนี้ปลาแดก
หวานเนี่ย
ไม่สิเอาเลย
สี่สิบบาทใจแล้วไม่เฮา
เก้าสิบร้อย จ้า
ตุจุปาเทา
ใส่ละ หาทิพย์ตัวนี้ว่าต้องหาทิพย์นั่น งานสองบางร้อยนั่นหาเมตร
สองบางร้อยเก้า ไปหมักของไงของพี่นะคะ
เจ้าก็หันหน้าใส่กล้องนี่เป็นหยังบ่บอกกับ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เห็นกล้อง
ถ่ายแล้วจ้ะ
จะออกกล้องไหนเนาะ
ช่อง YouTube ค่ะ YouTube YouTube บ่แม่นช่อง YouTube ช่องแซ่บนัวครัวอีสาน
ที่เรียกตามบ้านนะนี่เขาเรียกปลาแก้งถ้าเรียกก็ปลาตะเพียนแก้วถ้าเรียกภาษาไทยนะ อันนี้เขาเรียกปลาตะเพียนทอง อันนี้เรียกปลาอะไรปลาเนื้ออ่อนที่เรียกภาษาบ้านแม่ก็เรียกปลายอน ตอนนี้มีเยอะค่ะตอน ใกล้จะทำบุญใกล้ทำวันทำบุญวันนั้นเข้าไปเอามองไป ปลา หูกันเอามาปกบ้าน
ยายพ่อประมาณก็บอกอีก
โอ้ยมันถือว่า
มันมอยบ้านเฮาอ่ะ
เมืองบาเรียก ลำดวนเจ้าชาวบ้าน กลิ่นหอมยามลมพัดไป หอม
น้องสาวฟังเด้อเจ้าละเมืองเฮาทางลุ่มฟังเด้อเจ้าละเมืองเฮาทางลุ่มมาฮอดถึงบนบ้านสถานตำไปสารมาฮอดบ้านสถานทินเมืองเสียมาก่อนบ้านฮอดบ้านสถานทินเมืองสีมาเบิ่งแยงของดีของเฮาเด้อน้องตำพันเกี่ยวเขมรเล่าเนื้อสวยตำพันเกี่ยวเขมรเล่าเนื้อสวยมาไว้ใส่ก่อน
โตถือตามหลักประเพณี คือขนบธรรมเนียมประเพณีไทย แต่ว่าสมัยสมัยนี้สมัยใหม่เพิ่นมา แต่กี้มันมาตีนผมไม่รันเกียงตีนสินไม่รันเพียง แต่สมัยนี้สมัยใหม่ตีนผมไม่รันเกียงตีนสินกระสร้างมันเพิ่นว่า เออ ไป เชิญเชิญเชิญ เอาฮันนี่เอาอย่างเนื้อเอาเอาลูกไปเอามาสวยแท้นะฮะว่างั้นนี่ละน้องแต่เรามีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสักอายเอาบอกมากบอกเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวฟ้าทั่วปากมันเป็นหาคนโซสมัยนั้นเป็นนั่นล่างอ่อนเฮ็ดแต่น้อยที่พอลูกเบิกก่อนเฮ็ดแต่น้อยที่พอลูกเบิกก่อนเดี๋ยวนี้พอละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไป วันทันนี้ ตกมาปีนี้ก็คือกันนั่นแหละเนาะแม่เนาะส่วนอ้อยต้อยเสมออ้อยกลางคอกาบกบฮอน้อยกบมีผู้ที่สี่กบเคยเห็นน้ำเขา จับมือแล้วกันนี่ล่ะนี่ล่ะของแท้ จับไปมาแรกสิบ่ได้อาบน้ำ